ชอบคนนี้ แอนนาเสืองามเอี่ยม ถูกพระเอกดังทำเซอร์ไพรส์กลางรายการ ต้องบอกเลยว่า สวยสง่าสมมงกุฎเกียรติยศพลังแห่งความมุ่งมั่น Power of Resilience ที่รังสรรค์สุดประณีตโดย มูอวอร์ด จริงๆค่ะ สำหรับแอนนาเสืองามเอี่ยม ผู้คว้าตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง โดยล่าสุดเมื่อวันที่ผ่านมา วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอนนาได้ควงคุณแม่ไปออกรายการ คุยแซ่บโชว์ โดยในบางช่วงบางตอน แอนนาได้เผยถึงสเปคหนุ่มในฝันว่า ชอบคนที่สามารถ support กันและกันได้ มากกว่ารูปลักษณ์ในเรื่องรูปร่างหน้าตาจะเปลี่ยนไปตามเวลา ที่ติดหนังหรือติดละครที่ชอบ อย่างในตอนนี้แอนนาติดซีรีส์เรื่อง คินพอร์ต ก็จะชื่นชอบผู้ชายสไตล์เข้มเข้มไทยไทย อย่างอาโปณัฐวิญญ์ แถมยังมีเซอร์ไพรส์จากอาโป ส่งคลิปวีดีโอ พร้อมส่งกำลังใจให้แอนนา คว้ามงที่สามมาให้ประเทศไทยด้วย โดยหนุ่มอาโป ได้พูดในคลิปว่า ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผลงาน โปก็คอยติดตามแอนนาอยู่เหมือนกัน โปเชื่อว่าแอนนามีจุดเริ่มต้นที่เปล่งประกายมากๆ โปเชื่อว่าแอนนาจะเป็นความสุขให้กับคนไทย คว้ามงที่สามกลับมาให้ได้นะ เป็นกำลังใจให้